สวัสดีครับ เบียร์ชวน Work ครับอีกหนึ่ง EP ที่นัดยากนิดนึงนะครับต่างคนต่างยุ่งส่วนน้องคนนี้ที่จะมาถ่ายวันนี้รายการเบียร์ชวน Work เนี่ยก็งานก็เยอะทั้งเรียนทั้งทำงานนะครับคือถ้าไปถ่ายคนที่เขาประสบความสำเร็จเป็นผู้ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะไกลตัวน้องๆบางคนครับน้องๆบางคนก็เพิ่งเริ่มทำงานนะครับก็เลยเลือกน้องคนนี้ต้องเรียกว่าเพิ่งได้เข้ามาทำงานแล้วกันคงไม่เกินสัก 2-3 ปีมั้งเพราะน้องยังเรียนอยู่นะครับเราจะไปรับสาวจุฬากันครับไปรับสาวจุฬากันผมเชื่อว่าคนที่ดูช่องเนี้ยบางคนก็รู้จักน้องคนนี้อยู่ละเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าน้องคนนี้คือใครไป เรากำลังเดินทางไปที่จุฬานะครับคณะศิลปกรรมนะครับศิลปกรรมนี่จริงๆปกติเนี่ยน่าจะเป็น image นี่คือศิลปกรรมน่าจะเป็นผู้ชายเยอะกว่าปะวะเรื่องเรียนเป็นเรื่องสำคัญแต่เรียนเก่งไม่เก่งสอบได้ไม่ได้ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะไหนวะรู้สึกจะสอบมั้ง
สวัสดีค่ะพี่เบียร์
เหมือนอะไรรู้ป่ะ
หมดแล้วคะ
เหมือนพ่อมารับลูกกลับบ้านนะ <laughs> อ่ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะเราไม่เจอนานแค่ไหนเนี่ย
โอ้นานมากเลยค่ะพี่เบียร์หลายเดือนมาก
ไม่เจอนานมากแต่ก็เหมือนเจอกันตลอด
<laughs> ใช่ค่ะ
ผมแม่งวนไปวนมาอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
นี่เราทำอะไรสอบเหรอ
มาสอบเพิ่มเติมค่ะ
อ๋อสอบเพิ่มเธอ
ใช่แล้วครู ช่วงนี้คือช่วงปิดเทอมค่ะแต่ว่าเหมือนครูเขาอยากจะแบบเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้
โอเค อ๋อ
แล้วเขาอยากจะให้คะแนนก่อนตอนแรกพวกหนูก็ดีลกันว่านั้นหลังปีใหม่ไม่ค่ะสอบเพิ่มแบบคะแนนเขายังไม่พอใจหรืออะไรอย่างนี้เลยต้องมาสอบแก้เพิ่มทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่สอบตก อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวเล่าคอนเซปต์รายการให้ฟังก่อนนะ
เขาก็นัดกระทันหัน ได้ค่ะ
อันนี้เป็นรายการเบียร์ชวน Work ก็คือว่าคุยเรื่องงาน
ได้เลย
เราจะไม่คุยเรื่องไร้สาระวันนี้เราจะมีสาระนะ
โอเค โอเคค่ะ
โอเคคุยเรื่องงานนะโอเคงั้นรันเรียนจบม.6
ได้ค่ะ
ที่กรุงเทพ
ใช่ค่ะกรุงเทพ
แล้วก็มาสอบเข้า
จุฬา
จุฬาเอาเรื่องนี้ก่อนเลยคือคอนเซปต์รายการเนี่ยก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็ก
ค่ะ
หรืออะไรก็ตามต้องเป็นคนที่ทำงานแล้ว
อ่า
ถ้าเรียนอยู่พี่ไม่นับ
อ่าโอเค
แต่นี่เรียนด้วยทำงานด้วยเลยนับเลยอยากจะแบบมาแช้ร์ให้พี่ๆน้องๆคนดูฟังว่าแบบเนี่ยจริงๆการเรียนมันสำคัญแค่ไหน
ใช่ โอ อ่าใช่ใช่ใช่
พี่บอกกับคนดูไปว่า เรียนเนี่ยมันคือเรื่องสำคัญ
ใช่
แต่ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตอ่ะพี่ถามเลยเรียนที่กรุงเทพ
ชีวิต ค่ะ
แล้วไงแล้วจบมาก็มาเข้านี่เลยสอบเข้า
ใช่ค่ะ
ยากไหมตอนเข้า
สอบเข้ายากไหมหนูว่ายากเพราะว่าตัวหนูอะอยากเข้าที่นี่ที่เดียวแล้วก็มันมีแค่สองรอบมีสอบสองรอบเท่านั้น
อ๋อมีสอบสองรอบเท่านั้นอ่า
มันเป็นแบบ รับตรงคือ portfolio ค่ะรับรุ่นหนูเนี่ยรับสามคน
ต้องเอ็นปะ
เอ็นค่ะ
อ๋อนี่คือสอบเอ็นเนาะ
ใช่คือสอบหมดก็วิชาสามัญโอเน็ตอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ แล้วคือทำไมถึงเลือกศิลปกรรมเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า <laughs> คุณแม่ไม่อยากให้เรียนนิเทศค่ะ
ทำไมอ่ะ คุณแม่ไม่อยากให้เรียนนิเทศทำไมเดี๋ยวนิเทศมันคล้ายศิลปกรรมเหรอ
ใช่ หนูว่ามันมีความคล้ายนะ นอกจากแบบวิชาเอกที่อ่ะหนูเรียนเป็นวิชาเอกบัลเล่ต์ใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องทำ
อ่าอ่า
theater ทำพวกไฟหรือแบบอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อแนวนั้นแม่เลยอยากให้เรียนศิลปกรรมมากกว่า
ใช่ เพราะว่าเขาแม่เรียนนิเทศมาก่อนนะคะพี่เบียร์
แม่จบจุฬาปะ
แม่จบมรังสิตค่ะเมื่อก่อนแม่เรียนรังสิตใช่
อ๋อรังสิต แล้วเลือกจุฬานี่คือสมมุติว่าเขามีให้เอ็นนี่เขาต้องเลือกแบบว่ามหาลัยอื่นด้วยแล้วเราเลือกจุฬาที่เดียวเลยปะ
หนูเลือกจุฬาที่เดียว ตอนแรกหนูได้โควต้าไปที่ A-BAC ค่ะ
อ๋อแต่เราไม่ได้ไป
ใช่ไม่ไปแม่บอกถามอย่างแรกเลยว่าตื่นไปเรียนไหวไหมเพราะว่า
อ๋อมันไกล
ไม่ให้ไปอยู่หอเขาเป็นห่วงค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วไม่ใช่ว่าเอแบคไม่ดีนะ
ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ดีแม่บอกว่ามันดีที่มหาลัยที่ไหนก็คือดีหมดแหละ
เพราะบ้านเราอยู่แถวนี้
ใช่บ้านอยู่แถวนี้
ก็เป็นเด็กแต่แถวนี้อยู่แล้วถูกไหมเอ๊ะเรียนมัธยมที่ไหน
ใช่ค่ะ สาธิตประสานมิตรค่ะ
อ๋อก็แถวนี้เลย
ใช่อโศก
อ๋อที่พี่เพิ่งไป
ใช
เฮ้ย่เด็กที่ประสานมิตรที่พี่จะบอกก่อนนะคือตอนเนี้ยเขาหลักสูตรเขาอะเน้นสายอาชีพมากเลย
ใช่ตั้งแต่รุ่นหนูแล้วค่ะ
อืม
ใช่
แล้วรันเนี่ยครั้งแรกที่รันเริ่มทำงานเนี่ยอายุเท่าไหร่ครั้งแรกที่แบบทำแล้วก็ได้เงินเข้ามานะ
ก็ตั้งแต่มัธยมปลายเลยค่ะแบบไม่ได้ทำเยอะแต่ว่า
มปลายเลย
ช่วงมปลายก็เป็นเหมือนรับรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเป็นอย่างนั้นใช่
อ๋อ เรารับรีวิวเนี่ยแสดงว่าเราจะต้องมียอดฟอล
ใช่
ถึงจุดหนึ่งเนาะ
เมื่อก่อนก็10,000เดียวเองค่ะพี่เบียร์มันก็รับแบบเล็กๆน้อยๆ
ก่อนแฮปปี้บอยนี่คือ10,000
ใช่
ก่อนเจอพี่นิกกี้นี่คือ10,000
14,000
14,000
14,000 12,000ได้จำไม่ได้
อ๋อแล้วเข้ามาโดดตอนหลัง
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็คือรับก็แค่ไม่บ่อย
ก็ใช่ คือมีอะไรก็รับดีกว่าเอาอย่างนี้เพราะว่า
อ๋อ
เราก็อยากจะแบบมีตังค์ใช้ของตัวเองไม่ต้องขอพ่อขอแม่อะไรอย่างนี้ก็รับ
อืม อืม บอกแชร์ได้ไหมว่าตอนนั้นรับงานเท่าไหร่แชร์ได้ปะ
โอ้ย 500 1,000เองพี่เบียร์
500 1,000ก็เอาแล้ว
ใช่เอาหนูเอาหมด
แล้วใครถ่ายให้เวลาถ่ายก็เพื่อนถ่ายให้
ก็เพื่อนไปโรงเรียนไปเอ้ยต้องถ่ายขนมอะไรให้เพื่อนช่วยถ่ายอะไรเงี้ย
มือถือ
มือถือค่ะ
ไม่ได้มีกล้องเวอร์อะไร
ทุกวันนี้ก็มือถือ
โอเคไม่ได้มีอะไรอุปกรณ์อะไรฉะนั้น
ไม่มีเลยไม่มี
น้องๆที่บอกว่าโอ๊ยผมไม่มีอุปกรณ์หนูไม่มีอุปกรณ์นี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ปัญหาใหญ่
ใช่มันสามารถทำได้
ร้านลองบอกคนที่ไม่ยอมเริ่มดิเนี่ยไม่มีคนตัดต่อ <laughs> ไม่มีอุปกรณ์อะไรเงี้ย
อ๋อ คือหนูว่ามันก็เป็นปัจจัยที่น่าคิดมากเลยนะคะพี่เบียร์เพราะว่าอย่างหนูเนี้ยก็ไม่มีคนตัดต่อแต่หนูเรียนประสานมิตรมันจะมีเอกคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยหนูก็ให้เพื่อนหนูช่วยตัดลดราคาให้หน่อยได้ไหมืเท่านี้อะไรเงี้ยแต่เราอะทำก่อนเงิน1,000เงี้ยแบ่งไปค่าตัดต่อ500
อืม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  อืม อืมอืมอืม อ ม อืม อ่า อืม
อ่ะเราได้500ไม่เป็นไร อย่างน้อยเรามีงานอะไรเงี้ยเราก็คิดถ้าอนาคตเราแบบมีงานเยอะขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็ทำไปก่อนเงินมากเงินน้อยก็ทำไป
อาจจะขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มโทษทีถ้ามันเป็น YouTube แบบอาจจะต้องมีคนตัด
อ่าใช่
แต่ถ้ามันเป็น Reel เป็น TikTok อ่ะ
อันนี้ตัดเองหนูตัดเองใช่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 
มันง่ายมากเลยมันเลื่อนได้เลยถูกไหม อุปกรณ์ไม่เกี่ยวเพราะอยู่ใช้มือถืออยู่
อยู่แล้ว
อ่ะแล้วจริงๆไม่ต้องเป็น
ใช่
iPhone รุ่นใหม่สุดก็ได้
ใช่
ยี่ห้ออะไรก็ทำได้แล้วตอนนี้ถูกไหมเขามีแอปใช่ป่ะ
ทำได้ใช่ใช่ ใช่
โอเคอย่างนั้นห้ามอ้างกันนะครับทำคือทำเลยนะ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูก็ตัดคลิปเองหมดเลยที่โรงงาน
โอเค อ่ะโกรันรับงานช่วงแรกๆก็คือ500 บาท
<laughs> ใช่
ก็ยังรับนะเอาตังค์ไปกินขนมกินไปกินข้าวกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้เนาะโอ่เค
รับรับ ใช ต้อง happy แล้ว
ประมาณอายุประมาณเท่าไหร่
มสี่มห้ามหกก็น่าจะ
มสี่เท่าไหร่วะ16ป่ะ
สิบ16 17 18อะค่ะ
อ่ะโอเคเข้ามหาลัยไปตอนนั้นอ่ะก็ทำงานอยู่ป่ะ
16 ทำค่ะก็
ทำอะไร
influ แล้วแต่จริงๆอะหนูมีทำงานเป็นหนูทำไอดอลด้วยค่ะเข้าวงไอดอลแต่ว่ามันไม่ได้แบบมันเป็นช่วงโควิดไงคะพี่เบียร์มันไม่ได้อะไรมาก
อืม อ๋อมันก็เลยไม่ได้ไปโอเคเข้าใจอีเวนต์เลยไม่มี
ใช่ใช่ไม่ค่อยมี
เราเป็นครูด้วยป่ะ
ใช่ค่ะหนูสอนบัลเล่ต์ด้วยก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้เลิกแล้วค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่
จริงๆหนูเริ่มสอนตั้งแต่ม .4 ด้วยซ้ำใช่ใช่คือเลิกเรียนปุ๊บหนูต้องบึ่งรถไปสอนยิมละ
ก็นี่ไงก็อันนี้ก็อีกหนึ่งงานไงที่เราทำไง ได้ชั่วโมงเท่าไหร่
350ค่ะแต่เดือนหนึ่งหนูทำได้หมื่นกว่าเลยนะทำงาน3 วัน
อ๋อขยันเลยใช่ป่ะทำจริงจังเลยใช่ป่ะ
ใช่ หมื่นกว่าใช่จริงๆจังเลยค่ะไม่ค่อยขาดอะไรเงี้ยแล้วก็อาทิตย์หนึ่งทำ3
อ่าอ่า
วันพุธเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะได้เยอะตอนแบบ
อ๋อ
คลาสแบบ private อะไรเงี้ย1,500อย่างเงี้ย
แล้ว แล้วไปมีความคิดว่ายังว่าอะไรทำไมถึงไปสอนเพราะอะไรอ่ะความคิดคืออะไรอ่ะ
คือ คือคุณแม่หนูเล่นกีฬาแต่เด็กใช่ไหมคะเราไปซ้อมทุกวันแต่พอมสี่เข้ามากรุงเทพก็เหมือนแบบว่าใจแตกนิดหน่อยกินข้าวกับเพื่อนตอนเย็นทุกวันเลยสยามแล้วคุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าทำไมชีวิตหนูมันดูแบบว่ามันว่างเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบลองไปสอนไหมแบบอาสอนแบบเบาๆจะได้แบบมีกิจกรรมทำด้วย
อ่า อืมอืม อืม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  อืม เกี่ยงไหมตอนแรก
ไม่ไม่ค่ะก็โอเคเลยโหพี่เบียร์7
เพราะอะไรอ่ะ
วันเราเรียนแค่หนังสือ5 วัน
อ่า
เสาร์อาทิตย์อาจจะมีเรียนบัลเล่ต์ด้วย
เสาร์อาทิตย์ โอเคอ่า
แต่ว่าพอโตแล้วก็หนูก็ไม่ได้เรียนแล้วก็เลยเออเราก็ว่าเราก็ไปทำงานก็ได้นี่มันก็คือ
ไม่บางคนน้องๆบางคนเขาบอกว่า นี่หนูเพิ่งเรียนทำไมหนูต้องไปทำงานไปสอนด้วยมันก็
หนูใช้หลักนี้พี่เบียร์เราเริ่มก่อนอ่ะดีกว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่าเราจะรอมาเรียนจบแล้วค่อยทำงานเนี่ย
อืม
หนูว่ามันสายเพราะเดี๋ยวเนี้ยรุ่นนี้อาจจะโตเร็วกว่าหนูอีกแหละอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ
อืม อืมอืม
ตอนนั้นหนูก็คิดว่าเราอะทำงานหนักก่อนอีกหน่อยเรามีเงินแล้วนี่เราจะค่อยใช้ชีวิตแบบลนลี่ก็ได้ใช่
อืม เดี๋ยวเราค่อยสบายเราค่อย early
ใช่
retire ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเรามีเวลาใช้ชีวิตอีกเยอะ
โอเค อย่าเพิ่ง early retire นี่ทุกวันนี้อายุเท่าไหร่วะ
21ค่ะ
21พูดเรื่อง retire แล้ววะอย่าเพิ่งอีกไกลอีกไกลอีกไกล
อีกไกลยังอีกไกลยังอีกไกลค่ะ
คือพี่ขอชมนิดนึงนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เด็กทุกคนที่เรียนอยู่แล้วเขาอยากจะเขาเรียกว่าไปหาเงินด้วย
ค่ะ
แต่พี่เชื่อว่าทุกคนอยากได้ตังค์
ถูก
ไม่มีใครบอกว่าแบบเนี่ยมีทางมี way ที่จะไปหาตังค์แล้วบอกไม่เอาไม่มีถูกไหม
ใช่ ใช่
นี่รันเนี่ยก็ทั้งเรียนและไปทำงานก็คือว่าไปสอนบัลเล่ต์สอนใช่ไหม
หมายถึงตอนมัธยมใช่ไหมคะสอนเลยสอนส่งเด็กแข่งเลยค่ะ
ใช่ เราสอนเลยใช่ไหมสอนเด็กๆก็คือว่าเราก็มีทักษะอะไรมาตั้งนานละ
ใช่ อ่าใช
อ๋อ่ เอาแต่ว่ารันนะมีแต้มต่อคนอื่นก็คือว่ารันมีทักษะ
มีสาย ใช่
แต่ก่อนที่จะมีทักษะเราก็ต้องฝึกฝน
เราก็ต้องฝึกฝนมาก่อนเหมือนกัน
เหนื่อยไหม
เหนื่อยตอนที่หนูฝึกยิมอะไรเงี้ยค่ะหนูซ้อมทุกวันพี่เบียร์
ท้อไหม เคยท้อไหม
เคยมันต้องมีอยู่แล้วค่ะ
ร้องไห้ไหม
ไม่
อ๋อไม่
หนูไม่เคยร้องไห้เวลาที่จะต้องเดินเข้าไป ซ้อมอ่ะ
อ๋อโอเค
ไม่เคย
อ๋อไม่เคยนะ
ใช่
สอนตั้งแต่ประมาณมัธยม
ใช่ค่ะแล้วพอช่วงจะเข้ามหาลัยก็เลยหยุดเลิกสอนไปแล้วก็มาโฟกัสที่จะเข้ามหาลัย
อืมเพราะ อ๋อมันเดี๋ยวมันตีกันอ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
ใช่ค่ะใช่
มาเข้าสู่ตอนที่ไปออกรายการพี่นิกกี้โอโอคลิปแรกเลยป่ะอันนั้นมันคือโอโอป่ะรายการป่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะโอโอค่ะแต่ว่า
คลิปสองคลิปแรกป่ะ
ถ้าเป็นช่องพี่นิกกี้อะคลิปแรกแต่ว่าหนูอะไปออกรายการโกบอยก่อนตีกอล์ฟ
อ๋ออ๋อใช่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 เป็น
ใช่ ใช่
ลูกโกบอยนะตอนนั้น
ใช่
โอเคอ่ะแล้วมาพี่นิกกี้
ใช่ค่ะ
โอเคตอนนั้นก็จะเริ่มมีคนเข้ามาตามเราเยอะขึ้น
ใช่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 
แล้วก็ยอด Follow ก็เพิ่มมากขึ้น
ใช่
ใน IG อะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ค่ะเร็วมาก
เริ่ม ตอนนั้นเรา handle ยังไงบ้างแน่นอนมันมีแฟนคลับที่เข้ามาชอบเรา
อ่ะแล้วก็ไม่ชอบเรา
แล้วก็ไม่ชอบ
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นอัตโนมัตินะคนที่อยู่ในแสงสีเสียงโซเชียลเนี้ยมันจะมีทั้งคนที่ชอบและขนาดพี่อ่ะผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะมันไม่ได้แบบไปอะไรกับน้องๆอ่ะมันก็ยังมีคนที่แบบอาจจะไม่ชอบหมั่นไส้เป็นปกติอยู่แล้วนึกออกปะ
โซเชียล ค่ะ อืม ค่ะ
รันยังเด็กแล้วรัน handle ยังไง
สำหรับหนูหนูว่ามันยากมากหนูก็ไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นคน sensitive ขนาดนั้นในเมื่อก่อนแต่ว่าตอนนี้รู้สึกเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วหนูเป็นคนแบบคิดเยอะ
อืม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 
sensitive ใครพูดแล้วหนูจะเริ่มคิดแล้ว
อืม อืมอืม
เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราแบบเราไม่ดีตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูเหมือนแบบเล่นกีฬาเราก็ต้องเป๊ะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอนี้ก็เหมือนทำให้หนูแบบปลดระวางไปได้ครึ่งหนึ่งพี่เบียร์เพราะว่าหนูเข้า
อ่าอ่า อืม อืมอืมอืม ปลดระวังไปว่าอะไรวะ
ไม่ไปคิดถึงตรงนั้นเยอะแบบปล่อยปล่อยไปบ้างอะไรอย่างนี้หนูก็จะบอกเขาว่าไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าแบบว่างๆเข้ามาดูหรืออะไรเงี้ยเปลี่ยนใจชอบก็ได้แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็โอเคไม่เป็นไร <laughs> อะไรเงี้ย
อ่า อืม เราก็พิสูจน์ไป
ใช่
มาถึงปัจจุบันนี้คือยอดตามตั้งแต่10,000จนเป็นนี่เท่าไหร่จะหมื่นจะแสนแล้วมั้งเนี่ย
ค่ะ 80,000 กว่า
โคตรไวอ่ะปีไม่ถึงปีปะ
ใช่ ไม่ถึงค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ตามเราเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
และแน่นอนพอมีคนตามปุ๊บมีอะไรมาปุ๊บตามมาด้วยงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีคนส่งมาอะไรมาให้จ้างรีวิวจ้างไปงานนู้นงานนี้ออกรายการ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีงานอะไรบ้าง
ก็จะมีงานรีวิวค่ะ ตอนแรกๆก็จะเป็นร้านอาหารรีวิวไลฟ์สไตล์สินค้าหนูก็จะได้พวกเสื้อผ้าเยอะ
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
กระเป๋าแล้วก็ พวกทำหน้า
เรารับหมดเลยป่ะหรือว่าเราบางอันเราก็ไม่รับหรือไง
ถ้าจะเกลี่ยนก็คือพวก skincare ก็ต้องดูก่อนว่าดีไหมหรือว่าไม่ดีอะไรอย่างนี้
อืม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 คือถ้าเกิดว่าเรารับไปแล้วมันไม่ดีกับคนที่ตามซื้อตามเราเงี้ย
อ่าใช่ใช่ค่ะ
เราก็ซวยถูกป่ะ
ใช่
อ่ะรีวิวมีงานแล้วมีเห็นไปร้องเพลงด้วย
อ่าใช่ค่ะ
ตอนนี้มันยังไงอันเนี้ยช่วงร้องเพลงในพี่ขาดการติดต่อกับเราไปช่วงนึง
อ่าใช่ค่ะคือหนูอ่ะได้ไปเซ็นสัญญาเข้าค่าย
อืม
ใช่แล้วก็
ลูกเสือเหรอ
เข้าค่าย Love Ish ค่ะ
โอเคของพี่จิ๊บ
ใช่ของพี่จิ๊บ
โอเคพี่จิ๊บน่ารักโอเค
ใช่น่ารักมากเลยค่ะพี่จิ๊บก็จะให้ไปออกงานร้องเพลงเพื่อเหมือนกับว่าฝึกไปก่อนที่จะเราจะเป็นศิลปิน
โอเค โอเค
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ก็ไปเข้าค่ายร้องเพลงนะครับแล้วรันเขาก็จะมีเพลงที่ เขาจะร้องประจำประจำซึ่งแม่งติดหูกูมากครับ <laughs> ติดหูพี่มากครับเอา
ติดทุกคน
มาลุยเริ่มเอาเลยเริ่ม3
อ๋อ
2 1
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอ
ขนลุก ขนลุก รันนี่มันดีนะให้ทำอะไรทำหมดนะ <laughs> พูดซื่อมากเลยบอกให้ทำอะไรทำหมดนะเชื่อป่ะพี่คุยกับนิกกี้ไว้ตอนอยู่ญี่ปุ่นอะนิกกี้มันพูดเข้ามาว่าพี่เบียร์ดูดิรันมันร้องแต่เพลงเนี้ย
ค่ะ
ฟังจนผมหลอนหูละนี่คือครั้งแรกที่พี่ได้ยินเพลงนี้เว้ย แล้วพี่ก็ไถไปเจอพอเจอทีนี้พอเจอแม่งครั้งนะแม่งมาแบบ
อ๋อ เยอะมาก แต่ว่าหนูมีเหตุผลนะว่าทำไมหนูถึงร้องสองเพลงนี้เยอะ
ว่ามาไอ้ชี้แจงชี้แจงอ่ะชี้แจงมา
เพราะว่าหนูอะเป็นคนชอบฟังเพลงแต่ทีหนูจะไม่ได้จำเนื้อทั้งหมด
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้จำชื่อศิลปินหรือว่า
อืม
อะไรใดๆพี่จิมเขาก็เลยบอกหนูว่าสองเพลงเนี้ยเอาให้ได้เอาให้แม่น
อืม เฮ้ยก็ดีนะพี่จิ๊บแกก็พูดถูกนะ
ใช่ค่ะมันต้องแม่นก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
ใช่ไหม แล้วเคยลืมเนื้อป่ะ
รอบแรกที่ไปร้องหนูตื่นเต้นปากแข็งเลยพี่ใช่ปากไม่ขยับอะตอนร้องอะแต่ก็โชคดีที่รอบแรกไปร้องเป็นร้านเหล้าก่อน
มันน่าจะตื่นเต้นนะ หรอ หรอ ก็เป็นงานของโกรันนะครับแล้วมีอะไรไหมตอนนี้ที่ทำอยู่
ตอนนี้ก็เป็น
มีช่อง YouTube
ใช่ค่ะทำของพี่นิกกี้
ยังทำ Happy Boy อยู่
ใช่ค่ะ
ก็ถ่ายกันนิดๆบ้าง
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็จะใกล้หมดสัญญาแล้วค่ะพี่เบียร์ใช่ปีมกราปีหน้า
เอาใกล้หมดสัญญาแล้ว เอาทีนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าตอนนี้รันก็อาจจะคือหมดสัญญาทางนี้เสร็จปุ๊บรันก็ต้องออกไปหาทางเดินของตัวเองละ
ไม่เรียกทางเดินของตัวเองดีกว่าค่ะพี่เบียร์เพราะหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ
อืม อืม อืม
หนูก็สามารถทำต่อได้นั่นแหละแต่หนูอะอยากโฟกัสเรียนก่อน
อืม โอ้ยถูกต้องถูกต้อง
ตอนแรกหนูซีเรียสมากเพราะว่าหนูอะอยากได้เกียรตินิยมให้แม่
อืม อ
แม่หนูขือเลยแบบขอเกียรตินิยมสักครั้งอะไรเงี้ยเพราะเรื่องเรียนนะตั้งแต่โตมาแม่หนูไม่เคยว่าเลยจะสอบตกสอบอะไร
ม อืม อืมอืมอืม
ได้หมดแล้วเขาแบบเออแบบขอเกียรตินิยมไม่ต้องเกียรตินิยมระดับหนึ่งก็ได้สองก็ได้อะไรเงี้ย
อืม รันเป็นคนเรียนเก่งอยู่แล้วเหรอ
ไม่ค่ะ ไม่ได้เก่งเอาตัวรอดดีกว่าเรียนแบบเอาให้รอด
อ่า โอเคเพราะศิลปกรรมเขาเรียนค่อนข้างจะบอกว่าชิลก็ไม่เชิงคือเด็กๆแต่ละคนก็จะมี
ประมาณนี้
character ตัวเองไหมชิลๆป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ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 
แต่ว่าก็หนูว่าศิลปกรรมก็หนักนะคะ
หนักหนักอยู่แล้ว
หนักเพราะ
มหาลัยอ่ะหนักทุกอันแหละ
ว่า เราแบบต้องทำตลอดเวลาใช่
อ่าอ่าอ่าแล้วนี่
เราอาจจะไม่ต้องอ่านหนังสือแต่เราทำอย่างอื่นแทนอย่างเงี้ย
ก็เหนื่อยอย่างอื่นอาจจะต้องนอน
นอนน้อย
ไม่ นอนน้อยกว่าชาวบ้านเขาว่าอ่าโอเค
ใช่ ใช่
แล้วตอนนี้คืออยู่ปี4
ค่ะเทอมสองแล้ว
เทอม 2ก็คือเหลืออีกกี่เดือนจบเนี่ย
นับเป็นปีหน้าดีกว่าก็ประมาณ4 เดือนจบแล้วค่ะ
อ๋อก็รับปริญญาเมื่อไหร่ปีหน้า
สี่ห้าเดือน ปีหน้าค่ะ
เดือนอะไรปลายปลายเดือนปลายปลายปีป่ะ
ปลายปีค่ะตุลา
อ่ะจะเชิญพี่ไหม
เชิญหนูเชิญทุกคน
จำไว้นะจะงาน
ความฝันหนูเลยนะพี่เบียร์
อ่า
หนูอยากให้มีคนไปรับวันงานหนูเยอะๆแน่นอน
ปริญญา โอเคต้องทักด้วยตัวเองนะ ถ้าไม่ทักมาบอกเลยกูไม่มา นี่
แน่นอนหนูต้องทำด้วยตัวเองอยู่แล้วค่ะพี่เบียร์
อ่า
มันเป็นเหมือนแบบการประสบความสำเร็จที่สำคัญเลยนะหนูเรียนจบ
โอเคครั้งหนึ่ง อืม
<laughs> ใช่
มันแค่ก้าวแรกก็คือว่าพอเราเรียนจบเราจะไปเจออะไรที่มันเป็นโลกแห่งความจริงมากขึ้นอีก
อีกนิดเดียว อืม
ทุกวันนี้เรายังอ้างได้ว่าได้อยู่ว่าเราเรียนอยู่
อ่าใช่ใช่
เรายังทำได้ไม่เต็มที่อย่างนู่นอย่างนี้อ๋อเราเรียนอยู่อย่างนั้นถ้าเขาทำผิดถ้าเขาทำไม่ถูกต้อง
ใช่ อ่าเราจะอ้างไม่ได้
ก็ให้อภัยเขานะตอนนี้อ้างไม่ได้ละเรากลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวละเท่านั้นเอง
ใช่
แต่ว่าที่พี่เลือกจะถ่ายรันเนี่ยเพราะว่าพี่ว่าน้องๆที่ดูช่องเนี้ยก็มีคนอายุใกล้ๆรันค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็น้องๆบางคนก็ยังขอตังค์คุณแม่อยู่คุณพ่อคุณแม่อยู่ซึ่งไม่ผิด
อืม ไม่ผิดค่ะไม่ผิด
เพราะเรายังเรียนอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
เราเรียนให้เต็มที่แต่วันนี้รันก็ยังขอตังค์แม่อยู่ป่ะ
ใช่ ไม่ได้ขอแล้วค่ะ
ไม่ขอแล้ว
ใช่
ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่แบบว่าเราใช้ตังค์ตัวเองเลย
ถ้าแบบไม่เคยขอเลยก็
เออ
ปีนี้แหละเต็มเต็ม
ประมาณปีนี้ที่เราได้ที่ได้มีงานนู่นงานนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจด้วยนะพี่เบียร์เพราะว่า
จริง
อย่างพอหนูเริ่มทำแบบเจอพี่นิกกี้ได้
อืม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 
คนรู้จักเยอะขึ้นอะไรเงี้ย หนูแบบจ่ายค่าเทอมเองแล้วเดี๋ยวปีหน้าหนูก็แบบอ่ะตอนนี้หนูงานเยอะขึ้นเรา
อืม อืม
มีเงินเก็บหรืออะไรเงี้ยหนูก็จะเตรียมจ่ายค่าเทอมให้น้องเพราะหนูเป็นพี่คนโตพี่เบียร์
อ๋อจะให้น้องด้วยโอเค
ใช่เราเป็นพี่คนโต
ฟุ่มเฟือยไหม
ก็ฟุ่มเฟือยอยู่ค่ะ
กลับไปกับอะไรกินเที่ยวเข้าไป
กินเที่ยวไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยมีเวลา
อื
<laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าจะซื้อของอะไรเงี้ย
ม เสื้อผ้าอะไรพวกนี้
เสื้อผ้าก็ไม่ค่อย
แบรนด์นงแบรนด์เนม
เออแบบของกระจุกกระจิก
อ๋อแล้วโกยัสอ่ะ
ใช่ค่ะ กระเป๋าพี่นิกกี้ซื้อ
แม่ง กระเป๋ารันลำบากลำบากต้องไปต่อคิว
ขอบคุณค่ะ
นาน นะเป็นชั่วโมงแต่ว่ามันก็ดีนะมันก็เนี่ยเอ้ยไปซื้อให้รันก่อนให้รันก่อนอันนี้กี้เป็นคนที่น่ารักมากที่จะบอกให้คือบางคนก็อาจจะมองมันจะมีคนเหมือนกันนะนิกกี้มีคนทั้งชอบทั้งไม่ชอบ
ขอบคุณค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
แต่พี่เชื่อว่าเขาเป็นคนจิตใจดี
ใช่ใช่
มาก นิกกี้อ่ะแล้วก็อ่ะให้ขอบคุณอยากขอบคุณพี่นิกกี้ไหมขอบคุณอะไรบ้างอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่นิกกี้นะคะ
ขอบคุณโกบอยหรือขอบคุณใครอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ขอบคุณโกบอยด้วยใช่เพราะว่าหนูพูดทุกคลิปเลยนะว่าถ้าแบบโกบอยไม่ทักมาชวนหนูเรื่องกอล์ฟ
อืม อืม อืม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 
แล้วแบบไม่พาหนูไปเจอพี่นิกกี้ไปตีกอล์ฟหนูไม่มีตรงนี้เลยนะแบบไม่มีทางได้เจอพี่นิกกี้อยู่แล้วอะ
อืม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  อืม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 
ใช่ก็ต้องขอบคุณโกบอยมากๆเลยค่ะ
อืมอืม อ่า
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่นิกกี้ด้วยขอบคุณพี่เบียร์ด้วยขอบคุณทุกทุกคน
อืม พี่เกี่ยวเหรอวะ
คือหนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันเกิด
อ๋อพี่มีทักให้กำลังใจเราตอนที่เราดาวๆจำได้ไหมที่พี่ทักไปบอกเฮ้ยอย่าไปคิดอะไรมาก
ใช่ ใช่ไหมใช่ค่ะคือหนูว่าในช่วงของปีเนี้ย
เออ อืม
ทุกคนล้วนเป็นคนสำคัญสำหรับหนูหมดในการที่หนูกำลังจะเริ่มเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม อืม อืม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 แล้วก็คุณแม่น่ารัก
ใช่ ใช่อันนี้คุณแม่
คุณแม่น่ารักมากเว้ย
คือคนที่แบบ
รันคุณแม่น่ารักมากรันไลฟ์อยู่คือแม่
ใช่
อยู่ข้างๆนะแต่แค่ไม่ได้อยู่ในกล้องนะใช่ป่ะ
ข้างๆใช่ค่ะถูกไลฟ์
เฮ้ยเราขาดอีกหนึ่งงาน
งานอะไรคะ
ไลฟ์กับเมาส์อะ
อ๋อเออใช่
แล้วคือเข้าไปทุกทีก็วิวเยอะทุกครั้ง
อ่าใช่
ขายเก่ง จ้างยังจ้างได้อยู่นะใครจะจ้างไปไลฟ์ได้
จ้างจ้างได้
เอาจริงๆนะนี่พี่ยังคิดเลยว่าถ้าเกิดพี่มี product อะไรพี่จะให้เราเป็นคนไลฟ์รู้ป่ะ
จ้าง จ้างไลฟ์ขายของได้นะคะ
ใช่ใช่เก่ง
หนูว่าหนูเป็นคนพูดเยอะหนูเริ่มรู้สึกแล้วว่าหนูเป็นคนพูด
อืม ดีแล้วดีแล้วดีแล้วคือคนเราอ่ะพี่จะบอกว่าผู้หญิงไม่ต้องผู้หญิงหรอกผู้ชายผู้หญิงอ่ะคนเรามันจะมีจุดขายหรือเสน่ห์อะไรบางอย่างคือจะบอกว่าอ่ะโอ้ยรัน
เยอะ ใช่
ถึงจุดได้จุดนี้ได้เพราะว่าจริงๆคือหน้าตาดีแล้วก็เพราะนิกกี้
อืม
ช่วยดันคือพี่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดเว้ยคือโอเคเป็นเด็กน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอยู่ที่จริตของเราที่เราจะมีความแบบทำงานเก่งที่รันมีนะ
อุ้ยหนูทำงานเก่งเหรอ
ใช้ได้เลยพี่รู้สึกว่าแบบคือยังไม่ได้เห็นไปเรียนจบแล้วทำงานจริงนะแต่พี่รู้สึกว่าเรามีเซนส์อะ
อ่าค่ะ อ๋อ
ไม่งั้นมันไม่สามารถโต้ตอบอะไรกับคนได้คือเอาบางคนมันโต้ตอบอะไรไม่ได้ป่าวะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตอนเนี้ยเรากลายเป็นคนที่ต้องใช้ความเป็นตัวเราเองเนี่ยขาย
ใช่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 
แบบว่าอ่ะขายความบันเทิงให้คนดูสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นพี่ก็เลยเลือกน้องโกรันมาถ่ายแล้วก็แชร์ให้ทุกคนดูนะครับ
ใช่ใช่
คือที่พี่จะบอกในคลิปนี้คือว่างานออนไลน์อ่ะมันแทบจะไม่มีต้นทุนทุกวันนี้เราก็ไถ
ค่ะ ใช่ โซเชียล
อยู่แล้วอะก็เปลืองค่าเน็ตอยู่แล้วอะทำไมไม่เอาค่าเน็ตให้มันเป็นงานใช่ป่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ถ่ายตัวเองถ่ายคอนเทนต์ถ่ายอะไรแต่พี่ยังแนะนำอย่างนะเราก็อย่าทิ้งคอนเทนต์ที่เป็นไลฟ์สไตล์เป็น
อืม
YouTube อะไรไปเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราสามารถทำเงินด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งใครในอนาคตหมายว่าเราไม่ต้องไปสังกัดค่ายไหนก็ได้นึกออกป่ะ
อืม อ่าใช่ค่ะ
วันหนึ่งเราไปพึ่งกับสมมติว่าไปพึ่งกับค่ายอย่างเดียวเงี้ย
อ่าค่ะ
มันก็อาจจะไม่มั่นคงถ้าเราสามารถขาย
ตัว
ของเราได้เอง
ตัวอืม
ใน channel ของเราเองเนี่ยแม่งคือ the best นะเว้ย
อืมใช่ใช่ค่ะใช่
ถูกไหม ถ่ายไปคอนเทนต์ถ่ายเป็นตัวเราอะ
บางทีหนูก็กลัวเขาเบื่ออะพี่เบียร์ถ่ายแต่ตัวหนูอะไรเงี้ยหนูจริงๆอ่ะ
คน
YouTube อะหนูรู้สึกว่าหนูหลังๆอะทำไม่ค่อยดี
เพราะ
การใส่ใจของหนูอาจจะน้อยลงไม่เท่าตอนฝึกงานที่เราโฟกัสอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้มันโฟกัสหลายอย่าง
ใช่ก็เลยทำให้เหมือนคลิปออกมาอย่างแฟนคลับบอกสั้นอันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของหนูเอง
อ่ะโอเค
แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบเราถ่ายชีวิตประจำวันของเรามากจนเกินไปบางทีเราต้องมีสาระและคอนเทนต์บ้างอันนี้ในความคิดหนู
ความคิดเราโอเค โอเคอ่ะ
แต่ในมุมของคนอื่นแฟนคลับก็แบบไม่ต้องเลยเขาอยากดูหนูอยากดูที่เป็นหนูอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาขออย่างเดียวขอคลิปยาวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็แบบขอบคุณที่เขาแบบชอบดูไลฟ์สไตล์หนูอะไรเงี้ย
เอา คำแนะนำปะเอาไหมเราคิดเยอะไปเว้ย
ค่ะ <laughs> ใช่หนูมันหนู
ทำเนี่ย step แรกก่อนทำเราต้องรู้สึกว่าเราไม่ฝืนตัวเองก่อนนะอะไรที่มันฝืนตัวเองเช่นบอกว่าไอ้แม่งต้องไปทำคลิปที่มีสาระอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องมานั่งท่องสคริปต์อะไรมันเครียด
อ๋ออ๋อใช่
อัน นี้ฝืนเนาะถูกไหม
ค่ะ
อ่ะทีเนี้ยทุกวันทุกวันที่รันใช้ชีวิตอยู่เนี่ย
ค่ะ
รันก็มีทั้งสนุกทั้งเรียนทั้งเครียดทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันคือตัวเรามันคือรสชาติตัวเรา
ใช่
ทำไมเราไม่รสชาตินั้นสื่อไปให้คนดู
อืม
แค่นั้นเองคือชีวิตมึงไม่มีอะไรมึงตั้งกล้องอย่างเดียว แล้วก็พูดไป
ทุกวันนี้หนูยังไม่มีขาดขาดตั้งโทรศัพท์เลย
คือรันโชคดีตรงที่ว่ารันมีแฟนคลับอยู่
ใช่
แล้วบอกให้แฟนคลับโกรันนี่แบบเหนียวแน่นมาก
มีคนคอย คนคอย support
ใช่เขาน่ารักกันมากถูกป่ะ
ใช่
ทีนี้ก็ทำไปเถอะคือเราทำมันขนาดนี้แล้วอะพี่ก็เลยเชื่อว่าถ้าเรามีchannel
อืม
ของตัวเองด้วยมันก็ดีแต่อาจจะยังไม่ใช่นาทีนี้ที่เรา
จะทำได้เลยใช่
รันมาทุ่มทั้งหมด เข้าใจก็ค่อยสะสมไปนะครับก็พี่ว่าชีวิตอย่างยาวอะแม่งเพิ่งเรียนจบ21อะ21
แต่ว่าปีนี้หนูรู้สึกหนูโตขึ้นเยอะมากพี่เบียร์แบบโตขึ้นแบบสองขั้นเลยสองสามขั้นอะ
ใช่ใช่ โต โตด้วยติด act ด้วยนะเจอพวกพี่เดี๋ยวนี้ act แล้วเมื่อก่อนเดินมาว่ายกมือไหว้
ไม่ ไม่ทุกครั้ง
เดินมาเรียกมาทุกครั้งหลังๆนิกกี้บอกโทรไปไม่รับเรียกไม่นะหนูไม่ว่างแล้วก็
ไม่ใช่ คือ
เดี๋ยวนี้เดินมาเจอพวกพี่ๆใส่แว่นดำเดิน act เลย act ใส่เลยอะไอ้รันนะใส่แว่นนะ act นี้ act นี้
ไม่ได้
act นี้
ที่หนูใส่แว่นหนูมีเหตุผล
เนี่ยเอาละ act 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 ละ
ที่หนูใส่แว่นหนูมีเหตุผลหนูว่าเป็นภูมิแพ้พี่เบียร์แล้วพอหนูทำงานหนูนอนน้อยแล้วตื่นมาตาหนูบวมตาหนูแดงอะไรเงี้ยแล้วข้างนอกฝุ่น
อ่ะ โอเคเข้าใจเข้าใจไม่ พี่แซวเล่นน้องน้องมันก็น่ารักเหมือนเดิมมาแหละนะโอเคมีอะไรฝากถึงคนที่กำลังพี่ว่าเอารุ่นเดียวกันเนาะ
เอาจริง อืม
มีอะไรฝากถึงคนที่แบบเริ่มที่จะแบบหาเงินได้ตัวเองไหมเอา
อืมหนูว่าตอนเนี้ยทุกคนสามารถหาโอกาสได้เยอะมากไม่เหมือนสมัยก่อนเราสามารถออกมาหาโอกาสด้วยตัวเองได้ไม่ต้องรอให้โอกาสมาหาเราเราอย่าเพิ่งไปคิดถึงผลลัพธ์ว่า
อืม อืม อืม
มันจะได้อย่างรวดเร็วหรือว่าไปคาดหวังเราแค่ทำให้มันมีความสุข
อืม จริงจริง
ใช่ถ้าเรามีความสุขเราก็ทำมันได้ตลอดแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราไปคาดหวังไปรอไปอะไรเงี้ย
จริง อืม มันก็อาจจะผิดหวังได้
เราก็จะเกิดความทุกข์และเกิดความผิดหวังได้ใช่
ครับโอเคพี่ก็อวยพรให้เราประสบความสำเร็จแล้วกัน
โอ้สาธุ
มันจะเรียนจบเลยเนี่ยเอาง่ายๆเอาตรงนี้ให้ได้ก่อน
โอ้สาธุ
นะโอเคถ้าเรียนจบเดี๋ยวพวกพี่นิกกี้พาไปเลี้ยง
ขออย่างเดียว
เดี๋ยวเรียนรับปริญญาอะไรก็ว่ากันนะ
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันแล้วไปถ่ายกันใหม่นะโกรันนะ
ได้ค่ะนัดมาได้เลยค่ะพี่เบียร์
โอเค ก็พี่ว่ารันก็คงจะเป็นประมาณนี้รับ
ใช
งานประมาณนี้ไปสักพักกันก่อนเนาะ
่ ใช่ค่ะ
จนอาจจะมีจุดพลิกว่าเราไปเจออะไรที่เราชอบจริงๆ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งใช่
ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าอะไร
ใช่
แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมาย
ใช่ทำไปก่อน
ทำไปก่อนไม่คิดอะไรมากมาย
เดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่าเราชอบอันนี้เราไม่ชอบอันนี้แล้วมีความสุขที่เราแบบ
โอเค
happy อะไรอย่างเงี้ย
ยอดเยี่ยมแล้วสรุปนิกกี้หล่อไหม
หล่อค่ะหนูว่าเขายิ่งแก่ยิ่งหล่อหนูเพิ่งพูดเมื่อวาน
เนาะ ใช่ไหมแล้วชอบใครไหมตอนนี้มีคนมาจีบเยอะไหม
ไม่ค่อยมีค่ะพี่เบียร์ใช่
หรอ ไม่บอกเลยไม่มี
ไม่มีจริงแบบ
เราชอบตอนนี้ชอบใครอยู่ตอนนี้ชอบใครอยู่
ไม่มีเลยค่ะ
เหรอเฮ้ยเอามีกล้องไม่กล้าพูดป่ะ
ไม่มีจริงๆ
มีไหมมีไหมยังไง
คือหนูอ่ะพูดกับ
อ่ะ
เพื่อนหรืออะไร
ให้พูดใส่หูมีไหมมีไหม
ไม่มีเลยพี่เบียร์จริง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 
แน่ใจ เฮ้ยร้านอย่าโกหกนะเว้ยมีเปล่า
จริงจริงจริงๆแบบเพราะหนูรู้สึกว่าอ่ะหนูโฟกัสเรื่องเรียนแหละ
แล้วนิกกี
เรื่องงานร้องเพ้ลง
นี่หล่อเนาะแต่สเปคป่ะ
สเปคไหมเหรอคะก็สเปคนะคะหนูชอบแบบเข้มเข้ม
ทุกวันนี้มีแบบใจมีหวั่นไหวบ้างไหมหรือไง
โอ้ไม่หวั่นไหวแล้วค่ะเป็นห่วงเขามากกว่า
เราตอนนี้ก็ยังไม่อยากมีแฟน
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ค่ะพี่เบียร์ใช่
ทำงานเรียนก่อนตอนนี้เรียนอะโฟกัสเรียนก่อนเนาะ
ใช่ใช
โอ่เคก็น้องโกรันนะหวังว่าแฟนคลับน้องโกรันคงชอบ
ค่ะชอบ
แล้วก็ให้กำลังใจติดตามฝากติดตามน้องโกรันใครที่ยังไม่ได้ติดตามน้องโกรันก็ลองไปติดตามดู
ค่ะ ใช่
เด็กคนนี้ก็เก่งนะครับแล้วก็น่าจะมีอนาคตอาจจะเป็นในวงการบันเทิง นะครับ แล้วก็ขอให้ภูมิต้านทานแข็งแรงด้วย ไปถึงถ้าเกิดว่ามันมีอะไรใครที่เขาไม่ชอบเราก็ให้นึกถึงคนที่เขาชอบเรา แล้วก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับที่มาออกรายการเบียร์ชวน Work นะนัดกันสักพักแล้วเพิ่งมันเนี่ยเพิ่งจะได้เจอกันเนี่ย นี่เป็นงานถ่ายที่เร็วมากนะครับ เดี๋ยวน้องโกรันจะไปสอบต่อ
สอบต่อ
ขอให้โชคดีหนู
ขอบคุณค่ะพี่เบียร์
เจอกันรายการเบียร์ชวน Work by น้องโกรันจ้ะ
เย่
สรุปชอบพี่ปะ
ตอนนี้เหรอคะ
เออนี่คัดละ
เป็นหนูรักเขาไปแล้วพี่เบียร์
เฮ้ย รักเลยเหรอวะรักคนไหนวะรักคนไหนวะ
หนูรักแล้วแบบ คือหนูจะพูดไงดีคะเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหนูไปแล้วอะ
เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตรักแล้ว
ใช่คือ
แล้วก็หล่อด้วย
เขาหล่อค่ะเขาหล่อยิ่งแก่ยิ่งหล่อเอางี้ดีกว่า
หล่อด้วย ใช่แล้วก็รัก
สาวๆก็ต้อง
โอเค คือวันนี้อาจจะยังเนาะแต่ถ้าเกิดเราอนาคตไม่มีใครรู้เนาะ
ใช่ใช่
พี่พูดไว้อย่างนี้แล้วกันอนาคตไม่มีใครรู้เนาะ
ไม่มีใครรู้ใช่ใช่
โอเคเอาคัดจบ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว